สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อุ๊งอิ๊งรับของขวัญทันที พี่ศรีจ่อร้องกกต.สอบถือหุ้นสื่อหรือไม่ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งว่า ตามที่ปรากฏเป็นการทั่วไปกรณี หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ยังคงถือหุ้นในบริษัทมหาชนแห่งหนึ่ง จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ด หุ้นนั้น ซึ่งบริษัทดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ตามที่ได้จดทะเบียนไว้ เกี่ยวข้องกับกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆหลายข้ออาทิ จัดทำจัดพิมพ์เอกสารใดๆ ประกอบกิจการโฆษณา จัดสร้าง จัดจำหน่ายภาพยนตร์ ประกอบธุรกิจด้านบันเทิงและโฆษณาทุกชนิด ทุกประเภท ประกอบธุรกิจและธุรกรรมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภทเป็นต้น ซึ่งกิจการในลักษณะดังกล่าว อาจเป็นลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ หก และมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ของบุคคลที่พรรคการเมือง มีมติว่าจะเสนอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณา ให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา แปดสิบแปด ได้ ด้วยเหตุดังกล่าว นายศรีสุวรรณจึงจะนำความไปร้องเรียนให้ คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ได้ตรวจสอบว่า การถือหุ้นในกิจการลักษณะดังกล่าว เข้าข่ายมีลักษณะต้องห้าม การเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ โดยจะไปยื่นในวันอังคารที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ สำนักงานกกต.ศูนย์ราชการอาคารบี ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ